บทที่ 11 งวงช้าง เมื่อได้นำตัวอย่างความเห็นแปลกของบุคคลประหลาด ดั่งแจ้งข้างต้นนี้ อันเป็นความเห็นที่พูดง่ายใช้ยาก และเป็นความเห็นของนักช่างคิดที่ลือชื่อไม่ใช่น้อยคน มาแสดงไว้ด้วยประการฉะนี้แล้ว จะได้เล่าเรื่องของข้าพเจ้าต่อไป ถึงแม้ข้าพเจ้าจะประสบการเผชิญภัยหลายซับหลายซ้อน และได้รับความรู้เป็นความคิดอย่างใหม่ถึงดังนี้ก็ดี แต่ก็เป็นธรรมดาอยู่ว่า ข้าพเจ้าจะละเสีย ไม่เรียนรู้ภาษาพูดของพวกโจรบ้าง ก็ดูกระไรอยู่ เพราะจะทำให้รู้สึกว่าวันคืนที่ล่วงไปดูเร็วขึ้น ครั้นเวลาจวนถึงกำหนดที่คนใช้จะนำเงินค่าไถ่ตัวมาให้โจร ข้าพเจ้ารู้สึกวิตกไปต่างๆนานา วิตกว่าจะไม่ได้เงินค่าไถ่มาทัน แม้นายโจรจะให้การเบิกทางแก่คนใช้ ให้พ้นจากภัยของพวกเหล่าร้ายก็ดี แต่ภัยอย่างอื่นยังมีอีกมากนัก เช่นถูกเสือขบกัด หรือถูกน้ำท่วมลบฝั่งแม่น้ำพัดพาตัวไปหรือประสบภัยอย่างอื่นได้ตั้ง108ประการ ไม่สามารถจะกลับมาได้ทันเวลาที่สัญญาไว้ องคุลิมานชะไม้หางตาอันขุ่นร้ายมาทางข้าพเจ้าบ่อยๆ ทำให้รู้สึกว่ามันคงไม่อยากให้คนใช้ของข้าพเจ้า นำค่าไถ่มาให้ทันกำหนดเวลา เมื่อคิดดังนี้ ให้วิตกกลัวหวาดหวั่นเหลือประมาณจนเหงื่อผุดซ่านทุกขุมขน แม้ว่าชศพจะได้แสดงหลักในลัทธิโจรอันเป็นหลักแปลกประหลาดมีเหตุผลน่าฟังอย่างไรก็ดี แต่ก็ว่าถ้าไม่ได้ค่าไถ่มาทันตามกำหนดพวกโจรเป็นต้องจัดการเฉียบขาดแก่ผู้ที่มันยึดตัวไว้ทุกรายไป คือเอาเลื่อยผ่ากลาง แล้วโยนซากศพที่ขาดออกเป็นสองท่อนไว้กลางถนนแต่ให้ท่อนศีรษะหันไปทางทิศที่พระจันทร์ขึ้น ข้าพเจ้าอดนึกชมการกระทำของพวกโจรไม่ได้ ที่ยึดหลักลัทธิของมัน โดยปฏิบัติการให้ครบถ้วนกระบวนวิธีของมัน แต่ความรู้นี้กลายเป็นความสยดสยอง เมื่อเห็นมันนำเอาเลื่อยออกมาทดลอง มีไอ้เหล่าร้ายหน้าตาน่ากลัวสองคน ทำท่าเลื่อย แต่ในการทดลองนี้ใช้ท่อนไม้ต่างคนก่อน วาชศพ สังเกตเห็นอากัปกิริยาข้าพเจ้าว่า มีอาการเสียวสยอง ก็เข้ามาตบไหล่ประโลมใจข้าพเจ้าให้หายวิตก บอกว่าที่เอาออกมาทดลองนั้นไม่เกี่ยวข้องกับตัวข้าพเจ้า เพราะฉะนั้น จึงเป็นธรรมดาที่ข้าพเจ้าจะต้องนึกหวังว่า ถ้าถึงคราวจำเป็นเข้าที่อับจน วาชศพคงจะช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ได้อีก เมื่อข้าพเจ้าแสดงความขอบใจแล้วบอกว่า ถ้าข้าพเจ้าจะถูกเลื่อยเข้าบ้างจะว่าอย่างไร วาชศพก็เบิกตาโตบอกว่า ถ้ากรรมตามสนองตัวท่าน โดยที่นำเงินค่าไถ่มาไม่ทันตามกำหนดเวลา แม้จะช้ากว่ากำหนดไปเพียงครึ่งวันเท่านั้น ก็ไม่มีผีสางเทวดาจะช่วยท่านให้พ้นจากผลกรรมนั้นได้เพราะกฎของเจ้าแม่กาลี จะให้ผิดแผกไปจากที่กำหนดไว้ไม่ได้ แต่ไม่ต้องวิตกดอก เพราะลิขิตในตัวท่าน แสดงว่าไม่ใช่จะได้รับกรรมอย่างนี้ แต่จะต้องเป็นไปอีกอย่างหนึ่งต่างหากคือจะได้เป็นโจรในภายหน้าเกรงว่าในวันหนึ่ง จะต้องถูกตัดหัวหรือถูกเสียบประจานให้ตายในที่ชุมนุมชน แต่ว่าเวลายังอีกนานไกล ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ว่า คำปลอบโยนให้หายวิตกชนิดนี้ ทำให้เบาใจอะไรนัก แต่ข้อที่ทำให้โล่งใจก็คือ ล่วงต่อมาราวสัปดาห์หนึ่งเต็มๆจะถึงเวลาสิ้นกำหนดนัดคนใช้ผู้ภักดีของข้าพเจ้าก็มาถึง และนำเงินค่าไถ่มาด้วย เมื่อชำระค่าไถ่ให้เสร็จแล้ว ข้าพเจ้าก็ลาเจ้าบ้านใจร้ายของข้าพเจ้า สังเกตว่า มันแสดงกิริยาเสียดาย ที่จะนึกถึงเพื่อนรักเพื่อนใคร่ของมัน ที่ถูกข้าพเจ้าฆ่าตายและอยากจะได้ตัวข้าพเจ้าไปเลื่อยเสีย ข้าพเจ้าได้ล่ำลาวาชศพอย่างฉันชอบพอรักใคร่กัน วาชศพมีอาการข่มความอาลัยไว้ และบอกอย่างที่เชื่อแน่แก่ใจ ว่าคงจะได้พบข้าพเจ้าร่วมทางมืดแห่งเจ้าแม่กาลีคือกลายเป็นโจรในวันหน้าเป็นการแน่นอน องคุลิมาน ให้บริวาร4 คนเป็นผู้ติดสอยห้อยตามข้าพเจ้าไปด้วยเพื่อระวังมิให้ข้าพเจ้าได้รับอันตราย จนกว่าจะถึงกรุงอุเชนี และถ้าระหว่างทางเป็นอันตรายอะไรลงไป บริวารทั้งสี่จะต้องรับโทษประหาร ในเรื่องเช่นนี้เอง องคุลิมานรักษาชื่อเสียงนัก สัญญาข้าพเจ้าว่า ถ้าข้าพเจ้ามีอันตรายอย่างไรลงไป ก็จะแล่เนื้อเถือหนังบริวารที่กำกับไป แล้วเอาหนังที่แล่แล้วไปแขวนประจานไว้ในทางสี่แพร่ง ให้ใครๆรู้ว่าองคุลิมานได้ทำตามสัญญาแล้ว เป็นคราวเคราะห์ดีที่องคุลิมานจะไม่ต้องทำตามสัญญา เพราะไอ้เหล่าร้ายสี่คนที่ไปกับข้าพเจ้า ได้แสดงกิริยาวาจาสุภาพ และระวังภัยข้าพเจ้าเป็นอย่างดีในตลอดทางที่ไป เป็นอันว่ามันคงมีชีวิตอยู่ต่อไป ที่จะได้ทำพิธีพลีเจ้าแม่กาลี ผู้คล้องพวงหัวกะโหลกคนต่างมาลัยได้สืบไป รอนแรมทางมา จนลุกรุงอุเชนีไม่ประสบภัยอย่างไร ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพเจ้าขอบอกว่า เท่าที่ได้ประสบมาแล้ว รู้สึกเข็ดขยาดเหลือพอ บิดามารดาข้าพเจ้าดีใจเป็นที่สุด ที่เห็นข้าพเจ้ายังมีชีวิตรอดกลับมาได้ ล่วงต่อมาไม่ช้า ข้าพเจ้าขออนุญาตไปค้ายังกรุงโกสัมพีอีก อ้อนวอนขอไปเท่าไร บิดาข้าพเจ้าก็ไม่ยอม เพราะท่านทราบดีอยู่แล้วว่า นอกจากต้องเสียเงินค่าไถ่ตัวข้าพเจ้าไปเป็นจำนวนเงินไม่น้อย สินค้าและค่าทาสบริวาร ที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ควบคุมไปครั้งนั้น ก็สูญสิ้นไปด้วย จึงไม่มีกำลังสามารถจะแต่งกองเกวียนไปค้าได้อีก เพียงนี้ก็ยังไม่กระไรนัก ยังมีโจรผู้ร้ายคอยดักตีปล้นตามทาง บิดาข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง ไม่ยอมให้ข้าพเจ้าฝ่าอันตรายไปอีก นอกจากนี้ยังได้ยินข่าวเรื่ององคุลิมานทำการทารุณอยู่บ่อยๆ และข้าพเจ้าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ข้าพเจ้าเองอาจพบกับมันเป็นครั้งที่สอง ข้อเดือดร้อนใจยังมีอีก คือไม่มีโอกาสส่งข่าวไปยังกรุงโกสัมพี จึงจำเป็นต้องทนนิ่งอยู่อย่างนั้น ได้แต่นึกและหวังว่า วาสิฏฐีที่ข้าพเจ้ารักและบูชาแล้ว คงจะซื่อตรงมั่นคง คิดดังนี้รู้สึกว่าค่อยสบายใจขึ้นบ้าง จนกว่าจะสบโอกาสทราบเรื่อง แต่ในที่สุดก็ได้ทราบเรื่องจริงๆ คือมีข่าวลือกระฉ่อนไปทั่วกรุงว่า สาตะเคียนลูกประธานมนตรีแห่งกรุงโกสัมพี ได้ปราบองคุลิมานโจรร้ายกาจและพวกลงราบคาบแล้ว ตัวองคุลิมานและบริวารที่สำคัญอีกหลายคน ถูกจับเป็นไปได้ แล้วถูกประหารชีวิตหมด บริวารนอกนั้นที่จับไม่ได้หรือถูกฆ่า ก็แตกฉานซ่านกระจายไปสิ้น คราวนี้ บิดามารดาขัดอ้อนวอนข้าพเจ้าไม่ได้ ที่ขอคุมเกวียนไปค้าอย่างกรุงโกสัมพีอีก เพราะใครๆก็วางใจได้ว่า ทางที่ไปคงราบรื่น ปราศจากโจรผู้ร้ายเป็นเวลาอีกนานและบิดาข้าพเจ้าก็สมัครจะเสี่ยงโชคในการค้าอีกสักครั้ง ถึงตอนนี้ ข้าพเจ้าล้มป่วยลง เมื่อหายป่วยก็จวนเข้าฤดูฝน จึงต้องรอ จนกว่าจะหมดฤดูฝนก่อน คราวนี้แหละเป็นไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางอีก พอสิ้นฤดูฝนเตรียมตัวไป บิดาข้าพเจ้าได้ตักเตือนสั่งสอนให้รู้จักระวังตัว แล้วข้าพเจ้าก็ลาท่าน เป็นหัวหน้าควบคุมกองเกวียน บรรทุกสินค้าเต็มรวม30เล่มออกเดินทาง มีหัวใจให้เบิกบานร่าเริง เต็มใจรีบเร่งไปให้ถึงโดยเร็ว ให้สมกับที่มุ่งหมายตั้งใจไว้ การเดินทางคราวนี้ราบรื่นตลอดไป เหมือนกับขาไปครั้งก่อน รุ่งเช้าวันหนึ่งอากาศปลอดโปร่ง ก็ลุกกรุงโกสัมพี ให้รู้สึกหัวใจเบิกบานเบ่งโตแทบจะโลด พอล่วงเข้าไปในกรุงได้สักหน่อย เห็นผู้คนจราจรล้นหลามตามถนนผิดปกติ ต้องเบากระบวนผ่อนช้าลง จนมาถึงที่แห่งหนึ่ง อันเป็นย่านที่จะเข้าถนนใหญ่ในกรุง เพราะเหลือกำลังจะเบียดแทรกฝูงชนต่อไปอีกได้ ตามถนนใหญ่ที่กล่าวไว้ข้างต้น ประดับธงทิวปลิวไสว มีพรมห้อยลงมาจากหน้าต่างและระเบียงมุก ข้างถนนก็มีเฟื่องดอกไม้โยงกันระนาวตลอดไปทั้งสองข้าง คล้ายกับมีงานรื่นเริงอย่างใหญ่ ข้าพเจ้าทนรออยู่ไม่ได้ ถึงกับออกอุทาน สาปแช่งอุปสรรคที่ทำให้การเดินทางต่อไปติดขัด ได้ซักถามผู้ที่อยู่ข้างหน้าว่า มีงานอะไรกัน พวกเหล่านั้นร้องตอบว่า นี่ไม่รู้ดอกหรือว่าวันนี้ท่านสาตะเคียนบุตรประธานมนตรีทำพิธีแต่งงาน มากำลังเหมาะ เพราะกระบวนแห่กำลังจะผ่านที่ตรงนี้ ไปยังเทวาลัยพระกฤษณะ นับว่าเป็นบุญตาของท่าน ที่จะได้ดูแห่ใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นทีเดียว เรื่องเป็นอย่างนี้เองคือสาตะเคียนสมโภชการวิวาของมัน นับว่าเป็นข่าวสำคัญไม่น้อยเลย และเป็นข่าวพอใจของข้าพเจ้าด้วย เพราะสาตะเคียนอยากได้วาสิฏฐีอยู่ ถ้าข้าพเจ้าส่งเท่าแก่ไปสู่ขอ ก็น่ากลัวจะติดขัดมาก ด้วยสาตะเคียนยังขวางอยู่ มาบัดนี้สาตะเคียนก็แต่งงานไปแล้ว ความติดขัดคงไม่มี เพราะฉะนั้น ที่ข้าพเจ้าติดฝูงชนเดินทางต่อไปไม่ได้ รู้สึกว่าไม่เดือดร้อนอะไร คอยอยู่ไม่ทันไรก็เห็นแห่กระบวนหน้ามาถึง เป็นกองทหารม้ากุมหอก ค่อยๆย่างเหยาะช้าๆผ่านไป ฝูงชนโห่ร้องแสดงความยินดีก้องกลบอากาศได้ความว่าราษฎรในกรุงโกสัมพี นิยมยินดีกองทหารม้านี้นัก เพราะเป็นกองไปปราบองคุลิมานสำเร็จมา พอสุดกระบวนทหารม้า ก็ถึงตัวเจ้าสาวนั่งอยู่ในกูบช้างประดับประดาโอฬารน่าดูจริงๆเบื้องตระพองประดับด้วยผ้าบาง มีมณีรัดฉายแสงเป็นหลายสี งดงามมาก ราวกับช้างบนเมรุบรรพตอันเป็นที่สถิตของท้าวเทพ ช้างตัวนี้เป็นช้างพลาย กำลังเปรียวราวกับในต้นฤดูฝน มีมันไหลเยิ้ม แก้มและขมับแมลงผึ้งจับกลุ่มด้วยด้ายกลิ่น ที่งาสวมมาลัยเป็นปล้องๆทำด้วยทองแท้ รัดประคนล้วนแล้วด้วยทองประดับด้วยทับทิมเม็ดเคืองๆมีผ้าบางพาราณสีคลุมห้อยลงมาจากหลัง ใบกระพือพันขาอันล่ำสัน เห็นกระเพื่อมกระเพื่อมเพียงดั่งหมอกที่ปกคลุมรอบลำต้นไม้ใหญ่ในแนวป่าแต่สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้ามองตะลึงจังงังที่งวงช้าง ข้าพเจ้าเคยเห็นแห่ในกรุงอุเชนีมานับครั้งไม่ถ้วน ได้เห็นการประดับช้างมาก็มาก ไม่งดงามน่าดูเหมือนคราวนี้ ตามที่เคยเห็นมักจะแต่งแปลงเป็นรูปทุ่งนาสีต่างๆแต่สำหรับรายนี้เอาหนังช้างเป็นพื้นสี แล้วเอาใบอโศกประดับเป็นรูปหอก ตรงกลางใช้ดอกอโศกสีเหลืองสีแสดสีแดงสลับกัน เหมาะเจาะน่าดูจริงๆ ข้าพเจ้าผู้มีความรู้เป็นนักเลงในเรื่องศิลปะ กำลังชมฝีมือประดับอย่างวิจิตรอยู่นี้ พลันเริ่มรู้สึกเศร้าใจ กับได้สูดกลิ่นหอมแห่งความรักในคืนอันแสนสุขบนลานอโศกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคิดถึงคราวที่จะได้ทำวิวาของตน หัวใจของข้าพเจ้าก็เต้นแรง คิดถึงวันที่วาสิฏฐีจะได้รับความสุขเบิกบาน ถ้าได้อยู่บนลานอโศก ดีกว่าได้มานั่งอยู่บนหลังช้าง อันประดับประดาอย่างงามเลิศเสียอีก ขึ้นชื่อว่าดอกอโศกแล้ว ในกรุงโกสัมพี ไม่มีที่ไหนน่าพิศวงยิ่งกว่าบนลานอโศกนั้น กำลังนึกเคลิบเคลิ้มอยู่นี้ ได้ยินเสียงหญิงคนหนึ่งพูดกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ข้าพเจ้าว่า ดูเจ้าสาวสิ หน้าเศร้าไม่เบิกบานเลย ข้าพเจ้าเงยดูโดยไม่ทันรู้ว่าอะไร ทันใดนั้นก็เกิดความรู้สึกพิพักพิพ่วน ด้วยเห็นรูปเจ้าสาวที่นั่งอยู่ในกูบบุด้วยตาดม่วง ที่ว่าเห็นรูป เพราะไม่เห็นหน้าถนัด ด้วยฟุบลงอยู่กับอก ถึงแม้จะเห็นเพียงรูปร่างเล็กน้อย อันมีเสื้อผ้าแพรพันหุ้มคลุมเป็นกลุ่มราวกับสีรุ้งก็ดี แต่ร่างกายที่อยู่ใต้ผ้านั้นคล้ายกับไม่มีชีวิต เพราะเห็นโยกเยกไปมาตามกิริยาโครงเครงที่ช้างย่าง น่ากลัวว่าเวลาโยกจะพลัดตกจากหลังช้างกลิ้งลงมา อาการวิตกอย่างนี้ไม่ใช่มีแต่ข้าพเจ้าคิดผู้เดียว เพราะขณะนั้นเห็นเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเจ้าสาว เอามือแตะไหล่เจ้าสาวไว้แล้วก้มไปกระซิบให้สติ ทันใดนั้น ใจข้าพเจ้าหายวาบ เย็นเยือกขึ้นทันที เพราะหญิงที่เข้าใจว่าเป็นสาวใช้หรือเพื่อนเจ้าสาวนั้น คือเมธินี ข้าพเจ้ายังไม่ทันจะนึกตกลงว่า ที่เห็นนี้เป็นลางร้ายหรืออย่างไร พอดีเจ้าสาวของสาตะเคียนก็เปิดผ้าที่คลุมหน้าออก เจ้าสาวนั้น คือวาสิฏฐีของข้าพเจ้าเอง